สวัสดีค่ะทุกท่านนะครับผมวันนี้เนี่ยพบกับรายการเปิดดวงบายซินแสธมณนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมจะมา ดูดวงให้กับลูกดวงคนหนึ่งนะครับ ลูกดวงคนนี้เนี่ยเป็นใคร เดี๋ยวเราจะ โทรไปหาเขากันนะครับผม ขออนุญาตกดโทรก่อน ตึ๊ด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 
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณ นางสาวกอไก่
แป๊บนึงเสียงมันได้บัว
โค้ดเนม ได้เดี๋ยว พร้อมแล้วบอกวันนี้เนี่ยก็จะมาดูดวงให้กับคุณนางสาวโค้ดเนมกอไก่กันนะครับว่า วันนี้เนี่ยผมจะสามารถ ไข เรื่องราวที่เขาต้องการจะรู้ได้หรือไม่นะครับ
ไข่เลยเหรอ
ไขความต้องการอยากรู้อะไรล่ะวันนี้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวลงลิฟต์ก่อน มีเตรียมไหมหรือไม่มี
ไม่มีสคริปต์จากรายการนี้ก็คือ อยากรู้อะไรถามได้เลยภายในเวลา10นาทีอาจจะเกินได้บ้างถ้าเกิดว่ามันยังมีเรื่องที่ไม่เคลียร์แต่ว่า จะประมาณ10นาทีนะครับนางสาวกอถ้าพร้อมแล้วสามารถถามได้เลยตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มสิบแปด นาที
เฮ้ยเสียงหมาด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนางสาวกอวันนี้จะถามเรื่องอะไรครับ
อาจจะมีเสียงหมารบกวนนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ดิฉันแบบว่าตอนนี้ดิฉันกำลังโสดแต่ว่าก็มีผู้ชายหลายคนมากเลยเดี๋ยวขอเริ่มเลยละกันนะคะ
ได้ครับ
ดิฉันขอตั้งจิตถึงคนคนหนึ่งที่เขาเพิ่ง บล็อกไอจีฉันไป
บล็อกเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะฉันมีความสงสัยว่า คนคนนี้มีเจ้าของใช่ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแกล้งฉันไม่ให้แบบยุ่งกับคนคนนี้
ตอนนี้ยังไม่มีหรอกแต่ว่าอนาคตเขาจะมีไง
อ๋อเหรอคะ
แม่กาลีก็เลยแบบว่า อย่าเลยลูก
แม่กล้าดีจัดการใช่ไหมคะ
อย่าเลยลูก เสียเวลาเปล่าได้ยิน
ได้ไม่ โอเคไม่เป็นไรเรา skip to ผู้ชายคนใหม่เลยนะคะ
ได้ครับ
เออ มันมีผู้ชายคนหนึ่งที่แบบเคยแซบกันแล้ว ถามว่าแบบมันจะได้มีโอกาสอีกครั้งไหม
แล้วลูกจะไปแซบกับเขาทำไมอีก
ติดใจค่ะแม่
ติดใจ
ติดใจค่ะแม่
แม่บอกว่า ถ้าเกิดเป็นเรื่องของราคะมันก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมากินกันซ้ำสองอยู่ แต่ว่า
ค่ะ
แม่ก็ไม่ได้อยากให้ลูกไป มีอะไรกับเขา แล้ว
ทำไมอะคะ
แม่ก็เลยพยายามแบบ ทำให้ลูกไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่
แม่ ทำไมคะทำไมขอเหตุผลหน่อยค่ะ อันนี้ตรงมาก
ก็เขาไม่ใช่คู่ของลูกอ่ะ
อุ๊ย
เขาเป็นคนที่มีสังคมเยอะมาก
ค่ะ
แล้ว ลูกก็ไม่ใช่เบอร์หนึ่งของเขาแล้วลูกจะ
อุ๊ย
เข้าไปทำไมลูกก็ย่อมเห็นว่าเขาคุยกับใครบ้าง
แต่ลูกอยากคือลูกอยากได้คนนี้อ่ะ พระแม่พอจะช่วยได้ไหมคะแบบขอคนนี้ไม่ขอคนอื่น
ถ้าลูกต้องการประสงค์ที่จะเอาคนนี้จริงๆอ่ะ
ค่ะ
แม่ก็มีแบบทดสอบจะให้ลูกถ้าลูกต้องการ
เออ ค่ะบททดสอบอะไรคะ
แบบนะถามแม่ก่อน
อุ๊ย แม่จะช่วยหนูเหรอ
นั่งสมาธิให้ได้30วัน
นั่งสมาธิให้ได้30วัน
วันละ
วันละ
แม่ไม่กำหนดเวลานะ อย่างต่ำ5นาทีแต่ถ้าทำได้10นาทีก็ดีแล้วภายใน 5วันนับจากนี้ที่ลูกมาดูดวงกับพีท
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เขาจะทักมาหาลูกเอง
แม่ได้กันเขาใช่ไหมหนูขนลุกไม่ไหวเนี่ย
จริงๆแม่ก็ แสดงว่าคนคนนี้เนี่ยเขาหน้าที่การงานใหญ่มากเลยเหรอ
อืม ค่ะใช่ค่ะแม่แต่หนูบอกตรงๆนะหนูชอบคนนี้มากหนูอยากได้คนนี้หนูทำทุกอย่างค่ะแม่
ก็ แม่ให้เห็นว่าแบบบารมีของเขาค่อนข้างเยอะอะแล้วถ้าเกิดลูกต้องการคนนี้อะ
ค่ะ
ลูกก็ต้องพัฒนาบารมีตัวเองให้ทัดเทียมกับเขา
ค่ะ อ๋อ
แม่เห็นว่าเขาเป็นคนที่ทำบุญที่ทำบุญใหญ่มากทำบุญทีแบบเป็นหลักแสนอย่างเงี้ย
อื ม อืม
แล้วแบบลูกก็ต้องแบบเข้าทางนี้มากขึ้นเพื่อที่จะได้แบบว่า
ทำ
พลังงาน
ทำบุญ ทำบุญมากขึ้นเพื่อที่จะได้แบบเท่าเทียมเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แม่เน้นการปฏิบัตินะเรื่องทานอ่ะค่อยทำตอนที่แบบว่า
อื ม
อนาคตเดี๋ยวลูกก็มีเงิน มากกว่าหรือเท่าเทียมกับเขาไม่ต้องกลัวเรื่องนี้แต่ว่าในเรื่องของการปฏิบัติอะลูกก็ต้องทำ
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาเป็นคนที่ มีการไปเข้าวัดถือศีลด้วยปะ
ไม่แน่ใจค่ะเขาอาจจะเป็นบุญเก่ามั้งแม่แต่เขาว่าดูเป็นคนมีบารมีเยอะอยู่ค่ะ
เห็นภาพเขา เข้าวัดไปถือศีลแปดหรือไม่ก็บวชอย่างเงี้ย
อืม ยัง อาจจะเป็นไปได้ไม่ค่อยสนิทค่ะตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกันแล้วไง เดี๋ยวไปถามให้ค่ะ
นั่นแหละก็คิดว่า
พระแม่ดึงกลับมาแล้วหนูจะไปถาม
แม่ก็บอกอยู่ว่านั่งสมาธิให้ได้30วันแล้วเดี๋ยว นับจากนี้5วันน่ะเขาจะทักกลับมาเพราะว่าจริงๆแล้วเขากับลูกก็เคยเป็นคู่กันในหลายๆชาติ
สาธุ
สังเกตได้จากว่าในเรื่องของ หน้าที่การงานบางอย่างมันไปด้วยกันได้มันส่งเสริมกันได้
อืมค่ะ
อืม เขาก็สามารถช่วยลูกในเรื่องการงานให้ลูกเติบโตมากกว่านี้อีกได้หลายๆเท่าเลย
สาธุ เออถ้าหนูอยากจะเอาคนนะนอกจากนั่งสมาธิให้เขากลับมาแต่อยากจะเอาคนเนี้ยจริงๆจังๆอะ แบบหนูก็เป็น number แบบเหมือนตัวสำรองของเขาเนอะคือเขาก็มีคนเข้าหาเยอะอย่างเงี้ยหนูจะทำยังไงให้หนูแบบชนะใจเขาได้อะค่ะพระแม่ค่ะ
จริงๆแล้วเขาก็ชอบลูกนะ จริงๆแสดงว่าตอนที่เธอเขาอยู่ด้วยกันเขาก็ดูเอ็น
ค่ะ
take care เธอดีนี่
เขาชอบค่ะแต่ว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ที่มันสิ่งที่เกิดขึ้นนะดูก่อน
คือเราก็คุยกันอยู่ดีๆนะคะพระแม่ค่ะ เหมือนจะไปได้ดีนะ
แม่ไม่ได้กันออกนะคนนี้จริงๆอ่ะอันนี้คือเคสคนนี้ต่างกับคนแรกที่เธอถามคนนี้เนี่ยสิ่งที่แม่ให้เห็นมันเป็นภาพที่แบบว่าด้วยความที่พอบารมีของเรากับเขาไม่เท่ากันอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
มันก็ทำให้แบบมี
อ๋อ
พูดได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
มันก็มีมออ่ะมอคืออะไรมอคือ มารอย่างเงี้ยที่แบบอาจจะขัดขวางไม่อยากให้เธอกับเขาเนี่ยได้แบบลงเอยกันเพราะว่าถ้าเธอเขาลงเอยกันเนี่ยมันเขาจริงๆคือเธอเขาก็
อ๋อ ได้ อืม บารมีจะสูงมาก
ค่อนข้างเป็นสายบุญน่ะคือถ้าเกิดมันอยู่ด้วยกันก็อาจจะทำบุญที่หนัก
ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยแบบ กันออกซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทำได้คือถ้าลูกแบบปฏิบัติให้แบบ
มากพอ
<coughs> ถ้าบารมีลูกของลูกอ่ะถ้าเกิดบารมีลูกสูงอ่ะ อะไรจะมาแบบขัดขวางลูกก็ยากเพราะจริงๆคนนี้เนี่ยเขาก็มี
ค่ะ
เรื่องของสัญญาก่อนกับลูกค่อนข้างเยอะเขาเห็นลูกครั้งแรกเขาก็แบบ
ค่ะ
จริงๆเขาก็เข้าหาลูกนี่ใช่ไหม เขาเข้าหาเธอนี่
ใช่ค่ะแต่มันอาจจะไม่รู้ทำไมมันน่าจะเป็นอุปสรรคคืออยู่ดีๆเขาก็เฟดตัวออกไปค่ะโดยที่ไม่มีสาเหตุค่ะ
ถ้างั้นตามที่ฉันบอกก็แหละตามที่แม่บอกแล้วกันปฏิบัติ นั่งสมาธิ วันละ5 นาทีจริงๆอยากให้10 นาทีก็ดีแต่ถ้าวันละ5 30 วันน่ะมันก็เป็น challenge ที่เหมาะที่ควร
แต่ว่าเห็นใช่ไหมคะว่าเขาก็ชอบเราเหมือนกัน
เขาชอบจ้ะเขาเข้าหาเธออ่ะฉันเห็นนะ
แล้วไอตอนที่แบบ something หรือว่าตอนที่เจอหน้าเขารู้สึกพิศวาสไหม หรือยังไงเพราะมีความไม่มั่นใจตัวเองแล้วตอนนี้
เขาก็บอกชอบเธอไม่ใช่เหรอ
ชอบแต่ว่าทำไมชอบแล้วทำอย่างนี้ไงก็เลยเสียเซลล์อะค่ะพ่อแม่
มันมีอะไรดนมันมีอะไรผลักเขาออกไปอ่ะ
อ๋อ
ที่ไม่ใช่สิ่งเขาไม่ทำนะสิ่งเขาก็จริงเขาก็เห็นด้วยเธอเขาได้มาลงเอยกันเพราะว่าฉันเห็นมันมีได้
บารมีเยอะ
มันมีได้ที่ผูกเธอเขาอยู่อะได้ที่ผูกข้อมืออะ
ตายแล้วแล้วเราไม่ต้องทักไปก่อนใช่ไหมคะเราก็ทำบุญอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาก็มาใช่ไหมจ๊ะ เราก็ทักไปแล้วนะเขาก็ไม่ตอบนะ
ก็เท่าที่ฉันเห็นน่ะถ้าเกิดปฏิบัติใช่ปะ ประมาณ5 วันนับจากนี้เขาน่าจะทักมาแต่ถ้าเขาไม่ทักมาเราก็ทักไประยะเรามั่นใจไม่กลัวเราต้องเชื่อมั่นว่าเขาเป็นคู่เรา
อืม ได้จ้ะ
ก็จริงแม่ก็ดูเซเยสคนนี้นะ
โอ๊ย จริง
แม่บอกว่าแม่ตัดทุกคนออกไปเลยนะให้เหลือแค่คนนี้จริงๆอ่ะ
ไม่แม่
ก่อนหน้านี้
แล้วแม่ ใช่ค่ะแล้วแม่คิดจะตัดผู้หญิงคนแล้วเขามีคนอื่นไหมคะอันนี้แบบสุดท้ายก็ได้แบบจะ10 นาทีแล้วเนี่ย แล้วหรือว่าคนอื่นจะแบบสู้หนูได้ไหมหนูอยากจะเป็น number one นะคะแม่
เขาอะมีคนที่เขาคุยหรือคนที่เขาเข้ามาเยอะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ เส้นทางของลูกกับเขามันชัดชัดมากๆอ่ะแบบ
ค่ะ
ถ้าลูกปฏิบัติอ่ะ คนอื่นก็จะไม่มีเข้ามาเพราะคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง
ค่ะ
มีศีลธรรมพอสมควรเยอะเลยแหละเห็นภาพเขาแบบไม่อยากผิดศีล้นะเออ
โอ แม่แต่ว่าหนูรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่บกพร่องเขามองว่าหนูอะเป็นคนเจ้าชู้ค่ะเขาเลยออกจากหนูไป ใช่ไหมคะ
เกี่ยวด้วย
แล้วหนูจะแก้ตัวยังไงคะให้หนูแบบเป็นคนดีให้
ฉันว่าเขาเป็นคนมีเซนส์ปะ
แล้วหนูจะทำยังไงให้เขาแบบมาเชื่อใจหนูได้เหมือนเดิมคะอันนี้สุดท้ายแหละ หนูจะเหมือนแบบว่าจะแก้ไขมันยังไงคะ เพราะหนูก็ ไม่เบาเหมือนกันนะคะแต่ก่อนอะ
แม่บอกว่า เนี่ยไม่ใช่แม่ดินี่พ่ออะนึงนะ
อ่า
เดี๋ยวพ่อทำให้เขารู้เองลูกปฏิบัติไปก่อน
โอเคได้จ้ะเราจะไม่ท้อเราจะเอาคนนี้จ้ะ
เขามีเซนส์เหรอวะ
เหมือนจะมีเซนส์ไม่รู้อยู่ดีๆก็หาว่าฉันเจ้าชู้ เหมือน
อืมพูดชื่อนะ เออรู้สึกว่าเขาเหมือนมีคนมีเซนส์เลยอ่ะ
แต่ฉันก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิดนี่
เขาก็ป้องกันตัวเองก่อนไงเข้าใจปะ
แต่คนนี้ก็มีด้ายแดงผูกคออยู่ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ผูกคอจ้ะผูกข้อมือจ้ะ
เออก็แสดงว่ามีลุ้นมากเลยอ่ะ
เออเป็นไปได้สูงเหลือแค่เธอต้องแบบปฏิบัติอะเพราะว่า
เหมือนที่เธอพูดว่าเหมือนแบบเขาเจอเขาก็รู้สึกป่ะคือฉันอะมีคำตอบแล้วว่าคนเนี้ยฉันเจอหน้าครั้งแรกฉันรู้สึกแต่ว่าเขารู้สึกเหมือนฉันไหม
อืม
เธอรู้สึกว่า
เขารู้สึกมันมีอะไรผูกพันกันอะ
โอเค ฉันไม่ได้คิดไปเอง
เหมือนเขาฝันเห็นเธอด้วยอะฉันรู้สึกอย่างนั้นอะ
ฝันเหรอ
อืม
ได้เดี๋ยวเราจะไปเข้าฝัน
<laughs>
แล้วเอ้ยแต่ตอนนี้เธอดูเปลี่ยนไปเหรอแบบดูแบบสื่อสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอหรือยังไง
ใช่จ้าไม่ได้ใช้ไพ่ตอนนี้
กูรู้สึกแบบ ปังนะปังจริงแม่นนะ
<laughs> ก็นั่นแหละ
ไปตัดดีๆมานะอุ้ยแต่ดีนะแบบฉันก็ถามดีๆอยู่เจอคู่เออไม่ได้เสียหายอะไร
เออไม่ต้องกลัวมันไม่น่าอาย
ได้
ทุกคนเดี๋ยวเราขอกดปิดคลิปกันนะตอนนี้ก็ดูดวงให้คุณกอไก่
ขอบคุณมากนะคะแม่นมากแบบแม่นจริงเหมือนตาเห็น
น่าจะ เออ <laughs> ครบถ้วนแล้วแล้วเดี๋ยวเนี่ยเราจะคุยเขาอีกนิดนึงนะครับผมโดยที่อาจจะไม่ได้ตัดออกอากาศนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบ ส่วนตัวนิดนึงที่เกี่ยวกับคนที่3นะครับผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
ถ้าคนสองคนจะรักกันแต่ศีลไม่เท่ากันจะรักกันได้ไหม คุณนี้ต้องตอบอย่างนี้ว่า มันรักกันได้ แต่ไม่ใช่ทุกคู่ ในการที่คนสองคนจะมาเจอกันโอเค เราต้องมีบุญสัมพันธ์กันระดับหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเราจะอยู่กับเขาได้ไหมจะอยู่ได้นานแค่ไหน เราต้องศีลเสมอกับเขา คือถ้าไม่เสมอกันมันอยู่กันได้แต่อยู่กันแบบร้อนๆแล้วสักพัก มันก็ต้องจากกันไป แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเขาศีลมากกว่าเรา แล้วเราทำให้ศีลเราเท่ากับเขา เรากับเขาจะอยู่กันได้นานขึ้น หรืออยู่กันได้ตลอดอันเนี้ยขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ด้วยอีกอย่างนึงอ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเรื่องของบุญสัมพันธ์ในเรื่องของบารมีแต่ในเรื่องของศีลการที่เราทำให้ศีลของเราเท่ากับเขา นั่นแปลว่า เราทำให้บารมีของเราอะเท่ากับเขา เราทำให้บุญของเราอะเท่ากับเขา เราจะมีบุญที่สัมพันธ์กับเขามากขึ้น แล้วอยู่ด้วยกันนานมากยิ่งขึ้น หรือ ในกลับกัน ถ้าบุญของเขา น้อยกว่าเรา ก็อยู่ด้วยกันได้ไม่นานถ้าศีลของเขาน้อยกว่าเราก็อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะ ธรรมชาติ จะจัดสรร ให้เรา และ คู่ของเรา ได้มาคู่กันก็ต่อเมื่อ เราและเขามีบุญมีวาสนามีศีลที่เสมอกัน ถ้าถามว่าถ้าศีลบารมีไม่เท่ากันทำไมถึงคบกันไม่ได้นานก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยว่า สุดท้ายแล้วธรรมะหรือธรรมชาติก็จะจัดสรรให้คนประเภทเดียวกันให้คนที่มีบุญเท่าๆกัน ได้อยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นนะคะฝากถึงทุกคนเลยไม่ใช่แค่เคสนี้ ใครก็ตาม ถ้าคุณอยากได้ใคร ที่เขาบุญมากกว่าคุณบารมีมากกว่าคุณ หรือศีลมากกว่าคุณคุณต้องทำให้บุญให้บารมีให้ศีลของคุณไปเท่ากับเขา หรือ ถ้าเอาให้ชัวร์ เอาให้คุณเป็นคนคุมกระดานนี้คือคุณต้องมีมากกว่าเขาค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเลยคือ ถ้าเขาทำมาก่อนคุณ แล้วคุณกำลังวิ่งไล่เขา วิ่งไล่ที่จะไปให้เท่าเขา ถ้าตอนนี้เขาทำมากแค่ไหน คุณต้องทำให้มากกว่าเขา แล้วเมื่อระดับเลเวลของคุณกับเขาอยู่เท่ากันแล้วอะ เมื่อนั้นแหละ มันโป๊ะเชะเลยว่า โอกาสที่คุณจะคว้าเขาเอาไว้ให้อยู่มือ มัน 100% โอกาสที่คุณกับเขาจะอยู่ด้วยกันจะรักกันจะครองคู่กันอะ มัน 100% เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ